สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel วันนี้วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ บ่าวเฒ่าก็ออกเดินทางตั้งแต่เช้าคือเก่าท่านผู้ชม ไปหลายที่หลายหมองนะครับ มื้อนี้พอมีเวลาเนี่ยจักหน่อยท่านผู้ชมนะครับ ได้นำรถพี่น้องนะครับมาล้าง นะผมตั้งแต่ช่วง ช่วงหนาฝนนี่บ่ได้ล้างรถท่านผู้ชมนะครับออกเดินทางลุยทุกวันพี่น้องแอบนะเพิ่งจะมีโอกาสนะครับได้มาล้างรถนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็อยู่บ้านผือนะครับตำบลหนองหลวงนะครับถือว่าร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านที่ล้างประจำนะครับแล้วก็บริการดีพี่น้องนะครับสะอาดพร้อมท่านผู้ชม ผู้ใดอยู่แถวตำบลหนองหลวงพี่น้องนะครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับแวะมาใช้บริการได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ต้องได้จองไว้ก่อนพี่น้องเพราะว่าคิวเต็ม นะครับคิวเต็มนะผมช่วงนี้คิวเต็ม นะครับเออเอานะครับ มาใส่บริการได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม บ่าวเฒ่าถือว่าเพิ่นบริการดีพี่น้องและก็สะอาด นะครับอยู่บ้านผือพี่น้องตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ อ่า บางมือเข้ามาถ้าบ่ได้นัดไว้ก่อนนี่เต็มพี่น้องแต่ว่าถ้าผ่านมาลองเข้ามาเบิ่งนะครับเอาวันนี้นะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะลงให้ เอฟ ซี นะครับให้ท่านผู้ชมได้พี่น้องเด้อนะครับล่างอย่างเดียว นะครับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม อ่า จังไปชมไปฟังนำกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่าไทยบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งก่อนนะพอดี อ่ามีเวลาว่างจักหน่อยพี่น้องก็เลยได้นัด ในนัดเพิ่นนะครับได้นัดไปก่อนจังมาล้างรถ เข่าพี่น้องนะครับเข่าบ้านเฮา นะครับ อ่าข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้าดอเพิ่นก็เกี่ยวกันแล้วนะครับอันนี้เขากำลังเริ่มจะแก่แล้วท่านผู้ชมบรรยากาศบ้านเฮานะครับผมแอบ รอพี่น้องเอารถมาล้างรอ นะครับผม แอบพูดละนะครับกลับไปบ้านช่วงค่ำช่วงเย็นจังไปฟังไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับล่างอย่างเดียวนะครับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่มพี่น้องบรรยากาศล่มนะครับอากาศเริ่มเย็นแล้วบ้านเรา นะครับผมลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นคือเก่าได้อพี่น้องเด้อเบิ่งไว้ก่อนก็ได้แต่ว่าถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับแวะมาล้างรถนะครับ อ่าอยู่บ้านผือพี่น้อง นะครับ ตำบลหนองหลวง นะครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร นะครับ ก็ถือว่าบริการดีพี่น้องนะครับ เพิ่งได้มาล้างพี่น้องนะครับ เลอะท่านผู้ชมนะครับลุยอย่างเดียวเบิ่งสภาพรถบ่าวเฒ่า นะครับ สภาพนี่คือเลอะอีหลีนะครับบ่มีเวลามาล้างเลย นะครับถึงจะมีเวลา นะครับมือก่อนมาอยู่แต่ว่าคิวเพิ่นเต็มพี่น้องคิวเพิ่นเต็มนะครับคิวเต็ม <laughs> ครับผมนี่เจ้าของเพิ่นบริการดีพี่น้องนะครับ นะครับ และก็สะอาดพร้อมท่านผู้ชมนะครับ คิวบ่ค่อยว่างหรอก <laughs> เต็มทุกวัน คิวเต็มทุกวันพี่น้อง นะครับ ลุยอย่างเดียวบ่มีเวลาเข้ามาเลย <laughs> ธรรมดาก็จะมาล้างประจำครับเพิ่นนี่แหละท่านผู้ชม นะครับบางมือบ่ได้โทรมากวนคิวเพิ่นเต็มบ่ได้ล้าง นะครับคิวเพิ่นเต็ม อ่า เอาท่านผู้ชมนะครับผมจังไปชมไปฟังน้ำกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่าวเฒ่าก็จะแวะไปตลาด อ่าตลาดสดเทศบาลตำบลหนองหลวงนะพี่น้องเนาะแล้วก็จังจะกลับเข้าไปบ้าน นะครับผม อ่าก็ถือว่าเพิ่นบริการดีและก็ล้างสะอาดพร้อมพี่น้องรถบ่าวเฒ่านี้เลอะคัก นะครับมีแตะลุยนะครับผมลุย นะครับลุยทุกวัน <laughs> มื้อนี้มีเวลาจักหน่อยก็เลยมาล้างท่านผู้ชมนะครับจังไปชมไปฟังน้ำกันนะครับผม พามาแวะตลาดท่านผู้ชมนะครับตลาดสดเทศบาลตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครป๊าดพี่น้อง เห็ดเฟี้ยงเขาเจ้าไหม เห็ดเฟี้ยงเต็มรถเลยนะครับท่านผู้ชม เห็ดฟางขายจังไหนครับเห็ดฟางครับผม
จานละห้าสิบบาท
จานละห้าสิบบ่ป๊าดพี่น้อง นะครับไปใส่ต้มยำมึงเด้ไปผัดไปผัดกะเพรากับแซ่บเด้พี่น้องเด้อเห็ดฟางไหม นี่ โอ้เพาะเองบอกคุณแม่
บ่รับเพิ่น
รับเพิ่นมา ตอกก็มีตัวนี้ช่วงนี้ ตอกมัดเขาก็มีบ่ต้องบ่ต้องจักยาก
มันละสิบบาท
เอ้าฟังทั้งนี้ สาลายบ่มีบ่มื้อนี่
มื้อนี้สาลายมิตรสุกจ้า
มีแต่ลาบแล้ว
จ้า
ลาบให้พร้อมติคุณยาย
พร้อมกินแล้วจ้า
บาทพี่น้องลาบเท่าลาบเศร้าบาทพี่น้องลาบเท่านี่ มื้อนี้ลาบไม่ให้พร้อม ลาบใส่หยังล่ะนี่คุณแม่
นั่นล่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยพร้อมกินเลยพร้อมสด พร้อมสดพูดน่ะบักมี่ผู้ใดมักซุปก็ได้เอาบักมี่ไปซุปบ่คืออยากซุปบักมี่ ถุงจากบาทคุณยายเนี่ย
บาทสิบบาทจ้า
เอาผมจะเอาถุงละสิบบาทหนึ่ง
จ้า
บาทมัดนี่เถอะเอาเอาไปจากซอยคุณยายก่อนพี่น้องอุดหนุนคุณยายนี่คุณยายคนสวยนะท่านผู้ชมมีแต่ผู้งามๆอยู่ตลาดเนี่ย
บ่มีผู้ขี้ไล่หรอก
บ่มีผู้ขี้ไล่บอกคุณแม่
บ่ค่ะ
ปาดแต่เป็นสาว มาเว้าเป็นตาให้แต่คุณยาย แต่เป็นสาวผู้บ่าวผู้บ่าวจะบ่อึดปะโทบ่เนี่ย
จังหวะ
เอาเดี๋ยวคุณยายเดี๋ยวผมเอาเด้อคุณยายเด้อ
ค่ะ
นี่บวบก็มีพี่น้อง ถ้าเลาะตลาดก่อนพี่น้องจังไปชมอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมเอาเด้อคุณยายเด้อ
จ้า
ทั้งนี้ก็มีแตะผักท่านผู้ชมทั้งนี้ก็มีแตะผัก เห็ดไหว้แล้วเห็ดไหว้แล้ว อันนี้ยังครับเนี่ย
อื้อน้อยจ้า
บักอื้อน้อยพี่น้องไปแกงเนาะไปแกงไปออมป๊าด
สิบบาท
ยอดนี่ไหมมือหลังก่อนแกงเนาะไม่เดี๋ยวจะมาเอา มือหลังก็จะบ่เหลือแล้วเนาะ ผลไม้ท่านผู้ชมผลไม้ องุ่นองุ่นจังไหนครับเนี่ย
องุ่นครึ่งเออ
โลไหนครับผม
บาทเจ็ดสิบบาท
โลละเจ็ดสิบบ่
โลครึ่งร้อยเดียวรวมกันได้ค่ะ
โอ้ ร่วมกันได้บ่
ครับผม
องุ่นพี่น้องพุทธเนื้อแห้งแม่ป้อมพี่น้องเนื้อแห้งเอาเดี๋ยวยางเลาะก่อนท่านผู้ชมยางเลาะก่อน พี่น้องของลายพี่บักคุ้งกะสับไว้ให้เรียบร้อยโอ้หน่อไม้ไหม นะตอนมื้อนี้บ่าวเฒ่าจะเอา จะเอาบะเขือไปซุปกับเอซุปบักมี่ นี่เอาบะเขือพี่น้องเอาบะเขือไปซุป บะเขือ นะครับเอาบะเขือไปซุปทำชุ่มถุงหนึ่งกับพ่อซุป นะครับอ่ะคุณแม่เดี๋ยวมาเอาเด้อครับเดี๋ยวมาเอา ผักสดกระหลายท่านผู้ชม นะครับ อ่านี่ข้าวเหนียวปิ้งมือนี่มาท่านมาเหลือหลาย คุณนะพี่น้องข้าวเหนียวปิ้งข้าวกี้ก็ได้ข้าวเหนียวปิ้งเพิ่นแซ่บแซ่บสิบบาท ท่านผู้ชมแต่ว่าบ้านเราจะเอาอยู่มื้อนี่แต่ว่าพี่สาว ซื้อไปมือ งดก่อน <laughs> ข้าวกี้กันละห้าบาทพี่น้องนี่เอาจังไปพ้อกันอยู่บ้านเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับจังไปชมไปฟังน้ำกัน มาฮอดบ้านแล้วท่านผู้ชมนะครับ ล้างรถเกลี้ยงเนี่ยท่านผู้ชมเอานะครับ มาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่านะครับผมชุดล่างนะพี่น้อง สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นไว้ได้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางนะครับผมเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ นะครับอ่าสูตรก็ได้มาจากปูแหละท่านผู้ชม นับเด่นล่าง ห้า กับ หก นะครับติด เก้าศูนย์หนึ่งได้พี่น้องได้อเลขติด เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง นะครับชุดล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม อ่าลงให้คือเก่า นะครับเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับแต่ว่าถ้ามักถ้าชอบ ถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับ อ่างวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นชุดล่าง นะครับแคปหน้าจอนะครับผม ลงให้ เอฟ ซี คือเก่านะครับให้ได้เบิ่งให้เห็นไปก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง นะครับแคปหน้าจอครับผม มื้อนี้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ผักมาจากอ่า คุณตาคุณตาจำกัดพี่น้อง นะครับ ไปล้างรถกับแบ่งให้เพื่อนน้ำพี่น้องนะครับแบ่งให้เพื่อนน้ำนะครับผมเพราะว่าคุณตาให้มาหลาย นี่ท่านผู้ชม นะครับผักกาดดอกผักชี นะครับแล้วก็ ผักกาดสอยพี่น้องเบิ่งนะปั๊บคุณตาเพิ่นให้มา เจ๊จอย มามา มื้อนี้บ่ มื้อนี้บ่าวเฒ่าได้บักเขือมาซุปพี่น้อง อันนั้นแม่หมูเพิ่นจะซื้อไอ้
ขนมจีน
ขนมจีนมาทำน้ำยาขนมจีน
ค่ะ
บ้านเจ
แม่นค่ะ
อ่า มื้อนี้บ่ได้หยังมาให้ดอกบักมี่แบงเอาบักมี่ไปซุปปั๊บ
ซุปบักมี่
นี่ละหางแซ่บ
เออแบงเอาเจ้าจักสองห่อสามห่อก็ได้ คุณยายเพิ่นแถมให้แม่พี่น้องอยู่ตลาดซื้อสี่ห่อเพิ่นแถมให้เอาสองห่อบ่พ่อบ่
สองห่อเท่านั้นล่ะ จะแมน พ่อ
เออเอาผักนี่หยิบเอาคุณน่ะปั๊บผักเต็มหลาย
พักแม่
เออ ผักกะหลาย
โอ้โตโตให้เป็นกำพร้อม
เออคุณตาคุณตาจำกัดเพิ่นเลยพี่น้องคุณตาเพิ่นเอามาให้นะครับ ขอบคุณคุณตาเพิ่นหลายๆคุณน่ะผักกาดดอกเออ
โอ้โตโต
อ่า
ซ่อมดอกก็มีเอาซ่อมดอกสักกำก่อน ไปลวกไปลวกนะ
เอาได้ของหวานมาฝาก
คุณค่ะ
งดข้าวเหนียวปิ้งแต่ว่าซื้อ
อ่า
ของ
ของหวาน
ซื้อของหวานมาให้
ของหวาน ของหวานมาให้
เออซื้อของหวานมาอ่ะสวัสดีอายุใจสวัสดีซี่ยัง
ของหวานมาให้ ดีค่ะ
อ่าสวัสดี
สวัสดีค่
ดีค่
ใจ
ะ
ะ
อันนี้บ่าวเฒ่าได้อ่านี่แหละพี่น้อง ได้บักเขือมาซุป นี่ใจเจเจแล้วจะซุปบักเขือหรือซุปบักมี่วะนี่ซุปขนุน อ่าแตอนแม่หมูเพิ่นจะเฮ็ดอ่า
น้ำยาขนมจีน
ขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้อง เอาอยู่บ่นี่ข้าวเหนียวปิ้งเอาอยู่บ่ว่าจะให้ไปฝากเจ
บอกอะไร
เออเอานี่เอานี่ของหวานนี่หาเด็กหน่อยเขามาจากหน้าเมื่อยๆเออเอาไปบาทนี่พูนพี่น้องได้บักมี่ไหมซุป อ่า นี่ละบ่าวเฒ่าก็ได้ไอ้แตว่าอันนี้มาฝากเจเพิ่นพี่น้อง นี่ได้บักมี่มาซุปได้ผัก เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นับบ่าวเท่าธรรมชุ่มนับล่างอย่างเดียว สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นล่าง ห้า กับ หก นับเลขติด เก้าศูนย์หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง นะครับเป็นแนวทางพี่น้องลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นแต่ว่าถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนพี่น้องนับเบิ่งไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอาเดี๋ยวจะไปเจแล้วมาไปบุญนี่
มาแล้วมาแล้วเจมาแล้ว
อ่าเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวจะยกอ่าเอานี่ไปให้เจเพิ่นนี่แหละเมนูแรงบ่ซุปบางมีกับซุปบะเขือนี่แหละกับผักคุณตาคุณตาให้ผักมาหลายคุณนะพี่น้อง นะครับขอบคุณคุณตาจำกัดท่านผู้ชม นะครับมืดแล้วกำลังจะค่ำ กำลังจะค่ำพี่น้องครับเย็นวันที่ สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องกำลัง นะครับ อ่าตอนนี้หาโมงพี่น้องหาโมงเคืนก็เริ่มมืดแล้วเด้ นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้องนะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุขนนะครับผม ให้โชคให้มานพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ